อันนี้ต้นมะนาวนะคะ ก่อนที่เราจะรดนะคะ ปลูกใส่ในกระถางนะคะ อันนี้ก็คือก่อนที่เราจะรดค่ะ เราถ่ายทำก่อนนะคะว่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นมะนาวมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ก่อนที่จะเอาน้ำมาลดนะคะ แล้วก็มีมะกรูดนะคะ แล้วก็มีมะนาวต้นนี้ค่ะ มีแค่กิ่งเดียวนะคะ ที่จากพื้นดิน แล้วก็เอามาผูกไว้กับต้นกล้วยค่ะ แล้วก็มาดูต้นมะนาวต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทดลองหนึ่งต้นมะนาวนะคะ เนี่ยค่ะ ว่าจะลดต้นมะนาว อันนี้มีหนอนนะคะ หนอนผีเสื้อ ต้องทำสูตรไล่หนอนแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาปุ๋ยมาลดกันนะคะ อันนี้ปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ เราจะเอาประมาณเท่านี้ค่ะ ไปผสมกับบัวรดน้ำต้นไม้นะคะ นะคะ แล้วก็เอามารดน้ำต้นไม้นะคะ ใส่มะนาวก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ต้นนี้นะคะ แล้วก็มาใส่มะกรูด ทับทิม แล้วก็มาใส่มะนาวต้นนี้ แล้วก็มะนาวต้นนี้ เห็นไหม อันนี้ดอกพุทธพิชานะคะ อันนี้อินทผลัม วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ